ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกิจกรรมการรณรงค์ในเรื่องของห่างไกลยาเสพติดกันบ้างนะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูการแข่งขันฟุตบอลนะคะทุ่งพาคัพกีฬาประสานใจห่างไกลยาเสพติดแล้วก็รวมไปถึงการส่งเสริมความรักความสามัคคีสร้างสุขและสันติภาพให้เกิดขึ้นค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
ปัจจุบันปัญหายาเสพติดในเยาวชน เป็นปัญหาที่เจอในทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โดยนายกสุริยา หัจญีดอเลาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา ได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดฟุตบอลเยาวชน ทุ่งพลาคัพ เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกาย และห่างไกลยาเสพติด อีกทั้งยังได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านในตำบลอีกด้วย
กิจกรรมฟุตบอล เกาะตาครับ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวตำบลทุ่งพลานะครับได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬา นำไปสู่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ นะครับสองนะครับเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ตำบลทุ่งพลา ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี ในพื้นที่ตำบลทุ่งพลานะครับ ในพื้นที่ตำบลทุ่งพลาเป็นตำบล สังคมพหุวัฒนธรรมนะครับมีทั้งพี่น้องไทยพุทธและก็พี่น้องมุสลิมนะครับเราสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเป็นแบบอย่างให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
เยาวชนในพื้นที่ตำบลทุ่งพลารู้สึกดีใจ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และอยากให้จัดทุกๆปี โดยปกติก็ออกกำลังกายโดยการเล่นฟุตบอลเป็นประจำตอนเย็นๆ แต่พอมีการจัดการแข่งขัน ก็ได้ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน ได้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนอีกทางหนึ่ง
ก็รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านครับ ก็ ก็สนุกครับผมได้เจอเพื่อนเก่าพี่ๆ น้องๆนะครับ ก็เหมือนได้กลับมาเล่นเล่นบอลตอนเย็นเนี่ยครับเหมือนออกกำลังกายปกติ ก็สนุกครับผมได้มาเจอ เพื่อนๆครับผม สำคัญที่สุดเลยครับนายกอบต องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพร้าผมก็ขอขอบคุณมากครับที่แบบจัดให้แบบ ได้มาเล่นกันแบบนี้ก็ ก็ขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านที่มาร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ และอยากให้จัดกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันในตำบลทุ่งพลาบ่อยๆ จะได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้าน
เอ่อ ก็รู้สึกดีใจแทนชาวบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก ๆ เลย มาเชียร์บอลกันได้สนุกมาก แล้วก็ เอ่ ดีใจแทนเยาวชนนะคะที่ได้มาแข่งขันกันในวันนี้ ก็รู้สึกว่าแต่ละคนก็สนุกกันมากๆเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตตำบลทุ่งพลานะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เยาวชนได้มาเอ่อแข่งขันเพื่อ เอ่อต้านภัยยาเสพติดนะคะ เพื่อให้ได้ออกกำลังกายกันด้วยอะ อยากให้จัดทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าสนุกมากค่ะ
ตำบลทุ่งพลาถือเป็นตำบลที่โดดเด่นทางด้านการกีฬา และองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา เป็นองค์กรหลักที่รับผิดชอบในพื้นที่ตำบลทุ่งพลาโดยตรง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลาจึงมีความคิดเห็นร่วมกันว่า เราจะร่วมมือพัฒนาด้านการกีฬาให้มีความโดดเด่นก้าวหน้าต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี
นะครับผมซึ่งในพื้นที่ตำบลทุ่งพลานะครับก็ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนั่นเองครับผู้ชมครับในพื้นที่แห่งนี้มีหลากหลายที่โดดเด่นนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่าง
ค่ะ
สันติสุขนะครับผู้ชมครับก็มีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมแล้วก็ชาวไทยมุสลิมตรงนี้เนี่ยก็จะมีการสื่อสารเป็นภาษาไทยสำเนียงใต้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะเขาจะพูดใต้กันนะคะ
อ่า อืมครับผม
ค่ะ